สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะ คลิปนี้ก็จะมาทำเป็น Pick a Card นะคะ มาดูกันค่ะกับหัวข้อที่ว่า คนที่เงียบหายไปนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะแล้วก็เขาอยากบอกอะไรคุณนะ มีให้เลือกนะคะ3ตัวเลือกเช่นเคยนะคะนับจากด้านนี้นะคะ ตัวเลือกที่1ตัวเลือกที่2แล้วก็ตัวเลือกที่3นะคะเลือกตัวเลือกที่เรียกเรามากที่สุดนะคะเมื่อนึกถึงใครคนนั้นนะ คนที่อาจจะเลิกคุยกันไปแล้วห่างหายกันไปเงียบนิ่งอะไรแบบนี้ได้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมรู้สึกอย่างไรกับคุณนะเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ นกให้เวลาเลือก5วินาทีค่ะ โอเคเราไปเริ่มกันที่ตัวเลือกที่1เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกนี้นะคะมาดูกันว่า คนที่เงียบนิ่งหายไปคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขานะคะรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆทีมที่1คะ ควีนถ้วยนะคะนกมองว่า เขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ คิดถึงแหละนะควีนถ้วยแต่อาจจะ อยู่คนเดียวแอบคิดถึงอยู่ลึกๆนะคะไม่แสดงออกนะคะ ยังคง ชอบคุณมากๆนะคะยังรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์กับเขามากๆนะ อยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารนะคะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ ยังเหมือนเดิมนะ8เหรียญคือ เคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะคะความรู้สึกที่เขาเคยมีให้กับคุณนะคะNine of Cups 9เหรียญ1ดาบเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกว่าเขาอาจจะพยายามที่จะตัดใจจากคุณก็ได้นะแต่เขาก็ทำไม่ได้นะคะเขารู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างขาดหายไปจากชีวิตของเขานะคะในช่วงนี้นะ เหมือนเขาอยากที่จะ มามอบความรักให้กับคุณนะคะในออฟคัพ คือคนคนนี้1ดาบ คนที่ห่างหายกันไปนะคะ คนนี้เขายังมีความหึงหวงคุณอยู่เลยนะคะ คนคนนี้นะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็น6ดาบนะคะ ก็อยากกลับมานะคะ ยังอยากที่จะ สู้จะลุยในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ยังอยากที่จะชนะใจคุณนะคะ นกมองว่าตัวเขานะคะ ถ้าห่างหายจากคุณไป เขาจะอาจจะไปทำเกี่ยวกับ เรื่องที่เขาให้ความสนใจเนาะ อาจจะไปทำงานนะคะ ตอนนี้เขาไม่มีใครนะคะ เขาก็จะมีแต่คุณเนี่ยแหละนะ ที่นกเห็นนะ คือมีแต่เพื่อนๆทีมที่หนึ่งอยู่ในใจเสมอนะคะ คนคนนี้นะ ต่อให้เขาดูเหมือนแบบลันลาเจ้าสำราญแค่ไหนนะคะ คนอื่นๆเขาก็ไม่ได้อะไรนะ เขาจะมีแต่คุณอยู่ในใจนะคะ มีThe Empress ขึ้นมานะคะ คุณคือคนสำคัญ คุณคือคนที่เขารักนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณมีปัญหากันนะ หรือว่าห่างหายกันไป ตอนนี้เขาอยากกลับมา ชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อยากที่จะได้รับโอกาส อยากให้คุณให้อภัยเขานะ หรือเขาอาจจะคิดว่าคุณตัดเขาแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะ โอ้เดท บางท่านบางคนคุยกับชาวต่างชาติคนไกลหรือว่าคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานราชการสถานที่พยาบาลแบบนี้ได้นะคะ เป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ ราศีมังกรนะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุลมค่ะ ธาตุดินก็มาด้วยนะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ สิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกคุณก็คือว่า เขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ คุณเป็นคนที่เขา รักและรู้สึกดีๆด้วยนะคะ เขาอยากติดต่อคุณมา เขาอยากจะบอกว่าคุณอย่าเพิ่งตัดเขานะอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งตัดเขาออกจากชีวิตได้ไหม เขายังอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ยสองถ้วย สิ่งใดๆนะคะ ที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังนะคะ เคยทำร้ายคุณ เขาก็อยากที่จะขอโทษ อยากที่จะให้คุณให้อภัยเขานะคะ เขารู้สึกผิดแล้วนะคะ ณ ตอนนี้คือเขาอยากกลับมาสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่า ความสัมพันธ์นี้จะจบกันไปแล้วหรือไม่จบก็ตามนะคะ เป็นแค่การห่างเหินกันก็ตามนะคะ ตอนนี้คือ เขารู้แล้วนะคะว่าคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะ เขาอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ นี่คือข้อความนะ ที่เขาอยากจะบอกคุณนะ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราขอดู ข้อความตรงนี้มีอะไรเพิ่มไหม เขาอาจจะทิ้งให้คุณรู้สึกเหงา อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจฉันมันมากมายนะคะเขาบอกเนี่ยไม่แสดงออกใช่ว่าไม่รักนะคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้แสดงออกถึงความรักความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ เขาอยากให้คุณทักไปหาเขาบ้างนะคะ คุณอาจจะเย็นชากับเขากลับเช่นกันนะคะเพื่อนๆทีมที่ หนึ่งอะนะ คุณเขาไม่คุยอะฉันก็ไม่คุยเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะได้นะ อยากโกรธได้ไหมนะคะ มีปัญหากันโกรธกันเห็นไหมคะเนี่ยยกโทษให้กับฉันได้ไหมคือเนี่ยถ้าเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณจริงๆนะคะหรืออยู่ๆเขาเงียบไปเลยหายไปเลยเนี่ยถ้าคุณโกรธเขาอย่างเงี้ยเขาก็รู้ตัวเขาก็รู้สึกผิดแล้วนะคะณตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นข้อความที่เขาฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะประมาณนี้นะคะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกนี้นะ มาดูกันว่า คนที่คุณนึกถึงนะคะที่ห่างหายกันไปแล้วหรือว่าเลิกหรือว่าจบกันไปแล้วก็ได้นะ คนที่เงียบอะเงียบไปอะนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคิดถึงคุณไหมอยากบอกอะไรคุณนะคะ นกขอดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆของเรานะคะ ที่เลือก ทีมที่สอง หกไม้นะคะ The Devil Queen ดาบ เขายังมีคุณ ตลอดเวลานะคะในความรู้สึกของเขา นะคะ เขาไม่อยากให้คุณแบบตัดเขาเขายังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เขายังคาดหวังนะคะ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขานะสี่เหรียญ ยังไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะคนคนนี้ มี การส่องคุณก็ได้นะคะคนคนนี้นะ หึงหวงคุณด้วยนะคะ The Hangman เขาอาจจะนิ่งเงียบไปเนาะ นิ่งเงียบไปอาจจะด้วยเรื่องของ เนี่ยสำหรับเพื่อนๆทีมที่สองนะนกว่าอาจจะ มีเรื่องของ ศีลธรรมนะคะ ความถูกต้องอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ คือตอนนี้ตัวเขาเองยังรู้สึก เหมือนเดิมกับคุณนะยังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณคุณอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็คือความจริงถูกเปิดเผยหรือไม่งั้นก็คือว่า มีปัญหาการเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ นะ ตอนนี้เขาก็เครียดนะคะเขาอยากที่จะไปต่อกับคุณอยู่นะ เขายังไม่อยากให้คุณตัดขาดจากเขานะคะไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรกันนะ เขาก็คิดหนักอะค่ะตอนนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้นะคะเขาอาจจะรู้ทุกอย่างแหละนะแต่อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องนิ่งก่อนนะคะแล้วตอนนี้เขาก็ไม่อยากให้คุณตัดเขานะคะเขายังอยากให้คุณให้โอกาสเขา นะเขายังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะเขายังหวงแหนในตัวคุณนะ แล้วก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะความรู้สึกที่เห็นนะ จากหน้าไพ่นะ เขายังอยากเหมือนกับว่าอยากจะเปิดใจคุยกันกับคุณอยู่เลยอะ ทีนี้มาดูนะคะว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรคะ The Hermit 9 ดาบ Strength คือเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณนะแล้วก็ ผูกพันกับคุณมากๆคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัยภาษานะคะศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาอาจจะนิ่งไปเงียบไปนะคะแต่เขาอาจจะกำลังคิดทำอะไรบางอย่างนะคะ เขาก็เครียดเหมือนกันนะขึ้น9ดาบนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าเขาอาจจะกำลังพยายามที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ เขายังอยากเจอคุณนะคะเขายังอยากกลับมาหาคุณนะคะ เขาไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาไปนะคะแต่ขอให้เขาเคลียร์และจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะคุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะเป็น The Empress นะคะ เป็นคนที่เขารักนะคะคนที่เขายังอยากที่จะรักษาไว้นะ ขอดูข้อความหน่อยนะคะข้อความอะไร ที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆทีมที่2ค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยยอมใครนะคะคนคนนี้เขาอาจจะยอมเพื่อคุณอะนะ อย่าเกลียดกันได้ไหมเธอรักฉันไหม คือตอนนี้เขาอาจจะคิดว่าคุณตัดเขาไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะดูเย็นชา หรือต่างคนต่างทำตัวคล้ายๆกันอะ นะเพราะว่าขึ้น Queen กับ King of Swords ขึ้นมานะ ไพ่คู่ในสำรับนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า เธอนิ่งฉันก็นิ่งเธอตัดฉันก็ตัดเธอเย็นชาฉันก็เย็นชาอะไรประมาณนี้นะคะเขาอยากขอโทษคุณนะคะเขาอยากให้คุณให้โอกาสเขา บางท่านบางคนนะคะคุยกับชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภชาวธาตุลมนะคะ รักสุดใจเนี่ยนะ รักสุดใจมันก็ เนี่ยเป็น The Empress นี่ไงคะนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณและข้อความที่เขา ฝากบอกคุณนะคะในวันนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่3นะคะการ์ดใบนี้นะ มาดูกันนะคะว่าคนที่เงียบนิ่งหายไปเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆของเรานะคะ แล้วอยากจะบอกอะไรกับเรา เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คิงถือไม้นะคะ5ดาบ5เหรียญ The Lover นะคะ9ถ้วย King of Cups Temperance The Star คือคุณมีปัญหากันแน่นอนแหละนะคะบางท่านบางคนอาจจะ มีปัญหากันใน เรื่องของการคบซ้อนก็ได้นะคะการทำตัวแบบ ลันลาเจ้าสำราญนะคะเจ้าชู้เป็นนักรักอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เขาอาจจะ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เหนื่อยในความสัมพันธ์แล้วก็ตามเขานะคะ นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สม่ำเสมอมามาหายหายอะไรแบบนี้ เขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์พอดูนะคะคุณคนนี้ดูแล้วนะ9ถ้วยนะคะคิงไม้แล้วก็ The Lover กับ The Star นะ มีเสน่ห์มากๆมีคนเข้าหานั่นแหละคุณอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของการคบซ้อนหรือเรื่องของช้อยนะคะ อาจจะมีการเว้นระยะห่างกันไปก็ได้นะตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้เหรอคะ เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะเขารู้สึกว่าการไม่มีคุณน่ะมันทำไมอยู่ในความรู้สึกที่มัน ไม่โอเคอะนะ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เขาไปคิดทบทวนแล้วนะคะว่า เขายังอยากที่จะสานต่อกับคุณนะคะในความสัมพันธ์นี้นะอยากปรับความเข้าใจอยากพูดอยากคุยกับคุณแล้วตอนนี้คือ The Sun เขาอาจจะเข้าใจแล้วว่าสุดท้ายแล้วก็คือ ใครคือคนสำคัญที่สุดใครคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ นะ ก่อนหน้านี้น่าจะทำตัวแบบลันลานะคะทำอะไรตามใจตัวเองนะคะคนคนนี้ เขาอยากเจอคุณแหละนะเขาอาจจะคิดได้แล้วนะคะ ขอดูนะคะว่า ทีนี้มาดูนะคะว่าข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณคะ ข้อความ สามดาบ เขารู้นะคะว่าเขาทำให้คุณเสียใจผิดหวังแต่การที่เขาไม่มีคุณเขาก็ เจ็บปวดเช่นกันนะคะ10ถ้วยนะคะ4ดาบ ในช่วงเวลาที่คุณและเขาอะค่ะห่างหายกันไปเงียบนิ่งกันไปเขารู้สึกแย่มากๆนะคะ แต่เขาอาจจะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกก็ได้นะคะเขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้เลยคนคนนี้นะ เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณค่ะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคุณเป็นคนสำคัญที่เขารู้แล้วว่าเขารักใครนะคะขึ้นควีนถ้วยนะ ควีนดาบ เขาไม่อยากให้คุณตัดใจจากเขานะคะคนคนนี้ The Tower 8เหรียญ เขาอยากที่จะให้คุณ ให้โอกาสเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าเขาเป็นฝ่ายที่ทำร้ายจิตใจคุณหนักมากและทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะแต่เขาก็อยากที่จะขอโทษนะ ขอดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณเพิ่มนะคะคืออะไร ทักมาหาเราบ้างจะทำทุกวิถีทาง เนี่ยค่ะคือคุณเป็นคนสำคัญเป็นแรงบันดาลใจของเขานะคะ เขาจะทำ ทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณยกโทษให้กับเขานะคะเขาอยากเหมือนเดิมเห็นไหมที่เราบอกเมื่อกี้ อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ห่างแค่ตัวแต่ใจไม่เคยห่างนะคะเนี่ยเขาบอกว่าดีกันนะคนดี หวานเจี๊ยบ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่3นะนี่คือข้อความ ที่เขาฝากบอกคุณนะคะขอให้ทุกคนนะคะเจอกับความรักที่ คู่ควรกับคุณนะคะที่มันแมทช์กันนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ